ครับสวัสดีครับช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับ พอดี ลุงจงมาเห็นนก กระยางตัวหนึ่งครับนกกระยางขาวตัวหนึ่ง เขา น่าจะไม่สบายครับเดี๋ยวลุงจง ลุงจงพาเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นะครับ เขายืนอยู่ตรง อยู่ตรงกลางนาเนี่ยครับไม่กลางนาอยู่ตรงใกล้ๆตรงนี้จะเป็นหนองน้ำเล็กๆเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลุงจงซูมไปดูใกล้ๆนะครับ เขาผอมๆนะครับรู้สึกว่าผอมๆแล้วก็ ปีกตกปีกห้อยแล้วน่าจะไม่สบายครับ เพราะว่านกกระยางปกติแล้วเขาจะไม่ให้คนใกล้เท่าไหร่ อันนี้ ลุงจงอยู่ห่างกับเขาประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งไม่ถึงสองเมตรนะครับ ลุงจงซูมเข้าไปใกล้ๆก็ได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ปีกปีกห้อยๆแล้วก็ยืนปีกห้อยปีกตก เขาก็ยืนอยู่นานแล้วนะครับ น่าจะไม่สบาย น่าจะไม่สบาย น่าจะไม่สบายครับเดี๋ยวลุงจงไม่รบกวนเขาดีกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม